กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ วันที่ 19 มกราคม 2566 นะคะ เวลายามสายๆของเช้านี้นะคะ อากาศก็เย็นสบายนะคะ วันนี้ยายจินพามาชมที่วัดสีน้ำเงินนะคะ Blue Temple นะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะคะ เป็นวัดสีน้ำเงินนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ วันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวเยอะเลยนะคะ ยายจินก็มาอยู่แอบอยู่มุมหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านหน้านะคะ อันนี้ด้านข้างนะคะ อยู่ด้านข้างนะคะ เพราะ ด้านหน้านี่คนเยอะเลยนะคะ ยายจินพาชมด้านข้างก่อนนะคะ พาชมด้านข้างก่อนนะคะ วัดสีน้ำเงินนะคะ บริเวณรอบๆนะคะ เราก็มีนักท่องเที่ยวเยอะนะคะ เราไม่กล้าไปถ่ายใกล้เขานะคะ เราถ่ายภาพไกลๆนะคะ วัดสีน้ำเงินสวยงามนะคะ ยายจินยังไม่ได้ถ่ายด้านหน้านะคะ เพราะคนเยอะนะคะ เราจะถ่ายภาพ ไกลๆนะคะ จะเป็นสัญลักษณ์เอกลักษณ์ของเขาคือสีน้ำเงินนะคะ จะเป็นสีน้ำเงินทั้งนั้นนะคะ อันนี้จะย้อนแสงหน่อยนะคะ
Saber su construcción de
เดี๋ยวยายจินจะจับภาพนะคะ
para su yeso hierro. Se por la cima con cemento. Y la parte de pintura no está acabado.
นะคะ จะเป็นสีน้ำเงินนะ
Es que hace molde, molde de yeso.
คะ
Y después está hecho, es como una pieza entero. Se pone por la cima. Este tiene que subirlo para arriba. Se llama campanario. Ajá, utiliza campanario. Pero templo no está en proyecto de gobierno.
จะเป็นสีน้ำเงินทั้งนั้นนะคะ
Viven de donaciones. Entonces, todos los templos cuando vamos a visitar no termina nunca, porque está esperando presupuesto, donaciones.
หลีกเลี่ยงผู้คนกันอยู่ นะคะ
Oh, ajá.
สวยนะคะ สำหรับคลิปนี้ยายจินก็จะนำเสนออยู่ห่างๆผู้คนนะคะ
Antiguo de 100 años, de 200 años,
จะเป็นวัดสีน้ำเงิน
es que son de madera,
อมจะมี
porque
ตัดลวดลายด้วยสีทองนะคะ
200 de 100 años hicieron
นะคะ
madera. Entonces el rey, cuando construyó templos, utilizaba madera. Pero ahora mismo No, madera no se puede cortar porque está la zona protegida, que se llama Parque Nacional. Tailandia tiene mucho problema de
ดูภาพทั่วๆไปก็แล้วกันนะคะ จะเป็นสีน้ำเงินนะคะ หลังคา ด้านหลังนะคะ แถวไซรีบของกาปากเสียนหมด ยายจินจะถ่ายด้านข้างนะคะ เอกลักษณ์เขาจะเป็นสีน้ำเงินนะคะ ด้านหน้าคนเยอะนะคะยายจินก็เลยมาถ่ายด้านข้างเอานะคะ จะมีต้นไม้ร่มรื่นดีนะคะ ภาพไกลๆนะคะ สวยงามนะคะ เด็กน้อยมาวัดเขาก็แต่งตัว รักษาวัฒนธรรมไทยนะคะ สวยงามนะคะ ยายจินก็นำเสนอเฉพาะด้านข้างนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ จะมีรถนักท่องเที่ยวมาเยอะแยะยายจินพาชมต้นไม้นะคะ เมื่อกี้ยายจินจะพาไปชม การตกแต่งสวนหย่อม ไป มาถ่ายนี่กัน ไป สวนหย่อมเขาจัดสวยงามนะคะ
วัดร่องขุ่น ก็สู้วัดร่องขุ่นไม่ได้วัดร่องขุ่นเขาสีข้างๆกว่านะ ที่วัดร่องขุ่นที่กว้างกว่านี่
โอ้ยว่างกว่านี้เยอะแยะนี่มีหน่อยเดียวเนี่ย นี่มีแค่โบสถ์ไว้นั่นหน่อยนั่นหน่อย แม่ดูวัดร่องขุ่น10 ไร่เลย ลานจอดรถเอ่ยอะไรเอ่ยเขาทั้งนั้นน่ะทั้งสองฝากเลย
มีต้นไม้สวยงามนะคะ ตรงโน้นก็จะมีสวนหย่อม แพ้วบอกป่อออกมาหับแม่ตั้งปากประตูเพื่อนด้วยแพ้ว แพ้ว แพ้วไปอยู่ปากประตูมันนะ
ต่างๆมาตรการการควบคุมโรคติดเชื้อ
ยายจินก็เลยยกกล้องสูงนะผ่านผู้คนเยอะแยะนะคะ
และกระทรวงสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายอย่างเคร่งครัด
สวยงามนะคะ
หากท่านใดไม่มีหน้ากากอนามัยสามารถติดต่อรับฟรีได้ที่ร้านวัตถุมงคล
อันนี้เขาจัดสวนหย่อมได้สวยงามเดี๋ยวยายจินพาไปชมแป๊บหนึ่งนะคะ
ตลาด ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมทำบุญถวายข้าวสารเพื่อผู้ป่วยติดเตียงและคนยากไร้
นี่นะคะวิธีการจัดสวนหย่อมเขาสวยนะคะ
ฝ่าวิกฤตโควิด -19 ในโครงการศาสนสงเคราะห์
สวยงามนะคะสวนหย่อมเขานะคะ
วัดร่องเสือเต้น อานิสงส์ของการถวายข้าวสาร
นี่นะคะสวนหย่อมเขา
1. ทำให้มีกินมีใช้ไม่รู้จักจบสิ้น
อันนี้อีกหนึ่งมุมนะคะ
2. ช่วยเรื่องการเงินติดเตียงให้กลับมาคล่องตัว
นี่อีกหนึ่งมุมนะคะ สวยงาม
3. ช่วยให้เงินห้าไม่ติดขัด
สวยงามไปคนละแบบนะคะ
สำเร็จสมความปรารถนา 4. การงานมีเรื่องติดขัดก็จะมีแต่ผู้คนเข้ามาช่วยเหลืออยู่เสมอ
สำหรับคลิปนี้นะคะยายจินก็ขอจบ
5. ส่งผลให้ผู้คนดี
คลิปไว้หน้ามุมนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
เมื่อ ซึ่งกันและกัน